อืม
มันแต่มันได้อารมณ์อย่างเดียวเลย
ได้อารมณ์
อืมเป็นเป็นวิธีแสดงออกได้ดี
ที่ฝั่งพูดอะ
การแสดงบนเวทีดี
แต่ตอนซ้อมกับบิ๊กพี่การฟังมันก็ดีนะมันก็
แต่
มันสุขดีมากเลยนะมันสุขแบบดีมากๆอ่ะ
เออ มันดีอ่ะไอ้ที่ร้องเต็มเต็มในซอกใน
เสียงหายครับ
เสียง
ห้องในอะไรแบบ
ใช่รู้ว่าป่วย
หาย
ศาสตร์ศาสตร์อ่ะ
ด้วยแหละ ป่วยด้วย เจ็บคอ พอหลบไม่ขึ้นปุ๊บก็เลยแบบ control ไม่ได้
แล้วแบบร้องอยู่ดีเอียมันค่อยๆหลุดหลุดหลุดออกมาหมดเลย
เหรอ
เอหลุดเหรอ
ออกมาค่อยๆไหลออกมา เขาก็ทำอะไรไม่ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง
หลุดตอนไหนลูกตอนครึ่งหลังเหรอคะ
ตอนประมาณ หมดตอนลุกจากเก้าอี้มายืนนะครับมันก็ค่อยๆหลุด
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วครับ
โอ้เขาก็คุมเก่งนะถ้าหลุดไปได้ขนาดนั้น
อืม
มันขยับตัวมันเลย
แต่ปั๊มมาข้อดีของปั๊มอะแบบดีมากๆเลยคือเวลาอยู่บนเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่มันดูธรรมชาติอ่ะ
ดูสบาย
มันดูธรรมชาติเหมือนแบบ มันไม่ค่อยมันไม่กดดันอ่ะแล้วมันดูคนดูก็จะรู้สึกเป็นเราเป็นนักร้องที่ดูแลวจริงใจอ่ะ
แต่วิหลังๆเนี่ยแบบแปลกนะปั๊มเขาแบบสมาธิเขาอยู่กับเพลงตลอดนะ
ใช่
แรกๆเขาไม่ค่อยมีสมาธินะบนเวที
ใช่ใช่ใช่
อืม
หลังๆนี่แบบเขาคุมสมาธิเขาได้อยู่กับเพลงตลอด
อืม
ถึงแม้ว่าจะกลับไปเล่นกับคนดูอ้าวอะไรนะขอเสียงคนมีรักแร้หน่อยอะไรเนี่ย
พูดผิดด้วย
มีรักแท้หน่อยเออเสร็จปุ๊บก็แบบกลับ
อืมชูรักแร้อะไร
เออแล้วกลับมาเออเก่ง
มาอยู่กับเพลงเออได้อ่ะดีอ่ะ
แต่ปั๊มต้องระวังเหมือนเรื่องเดียวเลยเนาะเรื่อง
เรื่องเพี้ยน
เรื่อง เรื่องเพี้ยนอะ
ก็โน้ตเนี่ยแหละอืม
แล้วปั๊มของปั๊มเพี้ยนไม่เพี้ยนธรรมดา เพี้ยน advance ด้วย
เพี้ยนขนานกับเพลงอ่ะเพี้ยนไปทั้งเพลงอะไรเงี้ย
เพี้ยน advance เนี่ย เขามีแต่นักร้องร้องระดับ advance นี่เพี้ยน
ร้องคอรัสได้เลยป่ะ
advance
ทางแก้มันมีทางเดียวคือต้อง
ฟัง
กดกับคีย์บอร์ดเยอะๆเปียโนเยอะ
อืม
ครับ
จูนทุกวัน
ๆร้องให้เสียงตัวเองเบาถ้าร้องเสียงตัวเองดังเราจะไม่ได้ยิน
ใช่มันจะกลบหมด
เสียงดนตรี
นั่นนะ
อย่างเดียวเลยนะไอ้หนักหนักสุดอะ
เพราะปั๊ม คือปั๊มเป็นคนร้องดังอ่ะใช่ป่ะ
เออ
ลองฝึกร้องเบาๆดูอะแล้วก็แบบกดตัวเอง
วีคนี้ได้ฝึกแน่นอน
โอ้แต่เพลง
เพลงนี้ไม่ไม่สามารถจะดังได้
ร้องดังไม่ได้เลยนะ
เนาะเออ
แต่คีย์สูง
โหวกเวกไม่ได้
โอ้กิน
อะไรนะ
เลย
ลมมากเลย เพลงเนี้ย
I believe เหรอ
กินลมมาก
ที่สูงมากการร้องกันยังลดมันตั้งเสียง
สูงแต่ร้องดังไม่ได้ลูก
สูงแต่ร้องดังไม่ได้
ครึ่งอะ
เออ
ทำไม หลบอีกแล้ว
มันต้องมันต้องบังคับ
มันไม่
เออใช้
กล้ามเนื้อ
ได้หลบ
ลม
ตรงนี้
แต่ว่ามันต้องคุมให้เพราะ
ใช้ลมเยอะด้วย เออใช้เสียงแบบ
รอเลยล่ะ เพลงนี้ลูก
air voice
เอาเป็นเพลงโชว์เลยนะ
ให้อยู่
อ่ะต่อ รอน
อ้าวน้องรอน
เราร้องดีนะ
ร้องดีนะครูกันก็ว่าไม่ได้แย่อะบางวันมาคอมเมนต์ก็แบบไม่รู้ว่ะ
เออ ดูแล้วธรรมชาติเหมือนกันเต้นเต้นมาก็โอเคอะดีอะ
อืม
แต่ถามว่าเขาคอมเมนต์ก็ดีอะในในบางส่วนหมายถึงว่าสิ่งที่มันแย่ก็คืออันไหนมันมีเยอะอะ
ได้ครับ มันก็มีจริงๆครูเราก็
อืม
แต่คือคือสิ่งที่ต้องแก้หลักๆเลยนะในส่วนตัวครูการอะไม่ค่อยอ้าปาก ต่อไปก็คือ
เรื่องเรื่องอ้าปากนี่เรื่องสำคัญ
มันเหมือน มันเหมือนรอร้องแล้วแบบกัดกัด
กัด
กัด
กรามไว้
กราม
กรามร้องอะ
ข้างในอ่ะ อยากขอบคุณเธอสักครั้งเงี้ย
แต่ เออ
มันแน่
เปิดแค่เนี้ยริมฝีปาก
แต่เสียงเสริงอะคุณกันว่ามันถูกช่องถูกทางแบบถ้ามันถูก
ใช่มีสองเรื่องเนี่ยเรื่องเรื่องปากไม่อ้ากับเรื่องคำสั้น
ครับ
แค่นั้นเองอ่ะ
เออ ใช่
ความสั้นเป็นพยายามปกติก็ร้องสั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อยากขอบคุณเธอสักครั้ง
พอมาเข้า blocking ท่ายิ่งสั้นก็ไปใหญ่เลยครับ
อืมพูดไปเลย
คือพอมันมีท่าก็เลยแบบก็เลยมันเหมือนแบบ
ท่าแล้วมัน แยกต้องพยายามแยกมากครับ
โดนบังคับ
มันโดนบังคับการร้องอะพอจะยืดมันยืดไม่ได้นะพอร้อง
ครูการก็ช่วยแบบอยากขอบคุณเธอสักครั้งท่าอะไรเงี้ยแบบพยายามแบบ
มันสวนทางกันเนี่ย
ค่ะเธอสักครั้งแบบก็พยายาม
คืออย่างนั้นท่ากับร้องอะมันจะต้องแบบ เดี๋ยวก็มันต้องแบบย้วยไปไงแต่นี่มันตุ๊บ
อย่างแบบจากคนตัว
เออแต่ท่าพอท่า
ภาพ
เล็กๆ
มันนะ
กระตุกกึกกึกกึก
นะครับจากคนตัวเล็กๆเล็กๆก็พยายาม
ได้คนอื่นเขาก็ทำกันได้
อืมเราต้องเรา
แต่ก็ต้องแก้
เราก็ต้องค่อยๆ
ต้องฝึกไง
ต้อง
แกฝึกต้องฝึก
ฝึกไป
พยายาม
ไปเยอะๆครับ
อืมคนอื่นเขายังทำกันได้
แต่เสียงถูกช่องถูกทางแต่ดูสบายนะดูโชคดีคือเวลาร้องดูสบายสบาย ไม่เหนื่อย
แล้วก็เป็นคนที่เต้นสวยด้วยนะ
ไปแต่วีคที่แล้วมันดูไม่ค่อยเกร็ง
ดูธรรมชาติธรรมชาติ
ดูไม่เกร็งเนาะใช่
อืม
ปกติเวลาเราขึ้นเวทีใช่ไหมครับเสียงมันจะแห้งแล้วใช่ไหมครับวิ่งเนี่ยร้องเสร็จแล้วอะตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยนะ
ดูเป็นตัวเองดี
เหมือนเหมือนเหมือนตอนวิ่งเยอะๆเลยจะแบบมันมันแห้งจนจะอาเจียนออกมาครับ
เออเนี่ย ทุกวีทุกวีเราจะต้องมาบ่นกับผมว่า
เสียงแห้ง
ฮะ
เวลาเขาขึ้นเวทีเขาจะเป็นโรคแบบ
ตอนนี้ปัญหาอันดับแรกของเราเลย
คอแห้งตลอดเวลา
แต่บางคนเป็นนะด้วย
คอมันจะแห้ง
ไม่เขาตื่นเต้นไง
ความตื่นเต้นไงมันเลยเหือดไปหมด
คอมันแห้งแห้ง
เมื่อสามวีที่แล้วก็บอกว่าให้ จิบน้ำก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ครับร้อนจิบตลอดเลยนะครับ
เขาจิบตลอดนะ
จิบตลอดร้อนหันไปเอาวางน้ำมาไว้ข้างหลังครับ
ขึ้นไปแล้วก็ ก็ยังแห้งอยู่ดี
แต่พี่การกินตอนพี่การเคยเป็นนะแต่ว่าตอนที่เป็นอ่ะ
คนดูหัวเราะกันใหญ่ร้อนนั่งจิบอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเก็บอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกให้อมลูกอม
อืม
จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกอมร้อนๆหมายถึงว่า
รอนพยายามหาอยู่นะไม่รู้ทำ
ให้อมอมให้มันแบบชุ่ม
ก่อนจะขึ้นแล้วค่อย
ไงดี
คอแล้วก็ค่อยคายลูกอมแบบรสธรรมดาแบบ
จะร้องค่อยเอา
อยากขอบคุณ
รสส้มรสอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันแบบว่าให้มัน
ให้มันให้มันหวานหวานแต่ไม่เอา
อะไรไปสมัครเลยพิกกี้
เผ็ดเหนียวอ่ะ
ต้องหาวิธีไม่รู้ทำยังไงแล้วครูครับ
นิดนึงนะถ้าอม
อะไรนะลูก
รอนพยายามไม่รู้ทำยังไงดีครับ
มันเป็นมันเป็นความตื่นเต้นมันคุมไม่ได้หรอกลูกตรงเนี้ย
ขึ้น
มันเป็นเรื่องของสุขภาพเนาะ
แต่ก็ดีนะอย่างโครงการบอกอมลูกอมแล้วก็พอจะร้องค่อยเอาคายออก
ร้องเสร็จแล้วแบบ ครับ ฟังมอนิเตอร์แบบ
กลืนเลยอ่ะ
เลย
ไม่แล้วครับแบบ
กำลังนั่ง นั่งสัมภาษณ์ว่าเอาตอนเดี๋ยวแป๊บขอเคี้ยวก่อนให้หมด เดี๋ยว
สัมภาษณ์เสร็จแล้วทานน้ำได้ป่ะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เสร็จแล้วพี่เขาพี่เขาไม่ให้แล้วครับ
ไม่ให้แล้ว
นะครับ แล้วเรานั่งรอไงนั่งรอก็มันก็ซับไม่ได้ร้องคนสุดท้ายใช่ไหมครับโอ้โหแบบ
เออ มันนะ
มันซับมันเลยครับพี่มันพี่มันถ่ายเยอะสุดเลยอยู่ข้างหลังเวทีครับผมก็ต้องติดกิฟต์หน้าก็ต้องคอยซับ
ไม่แล้วไม่ไม่ไม่เอากระดาษใส่กระเป๋าไว้ละฮะนั่ง
กระดาษ
บนเวทีก็นั่งซับไปด้วยตอน
เอาครับ
คนดูตลก
จะร้องอะไรเงี้ย
ตลกอ่ะ
แล้วซับอยู่วีค
อ๋อเหรอ
คุณบี
นึงนะครับพี่เขาให้เก็บครับ
จริงเหรอ
ดูครับ
รอนั่งซับอย่างเงี้ยคนดูขำเนี่ยเลย
เออไม่ได้หรอก
นั่งซับ
นั่งแบบว่า
แต่ซับต้องหันหลังไปเลยแบบเนี้ย
คนดูก็ขำ
เอาแบบคุณเจ คุณเจ
นั่งกินน้ำอย่างเงี้ยก็ขำ
ให้เป็นคุณเจ พกมาทั้งตลับเปิดเลย
เออใช่ ดูมีกระดาษซับมันแบบ เอ สี่ มันง่ายๆไม่ต้องซับ
ปากไปเลย
การแล้วแบบคนที่มาดูรอนบอกเงี้ยก่อนร้องเงี้ย
ทีเดียวเสร็จ
ให้อ้าปากแล้วคนนั่งชี้ด้านอย่างเงี้ยอย่าลืมอ้าปากอย่าลืมอ้า
ใครใคร
โอ้แฟน
ปาก
แฟน
คลับ
อย่างเงี้ยครับ
คลับแฟนคลับ
อะลูก
คนที่นั่งดูกันเราก็แบบอะไร
ขนาดบอกขนาดนั้นแล้ว
แฟนคลับยังน่ารักเลย
อ้าปาก
ขนาด
ดู
ด้วยนะ
บอกขนาดนั้นแล้วยังไม่อ้าเลยฮะ
ครับครับ
ยังไม่อ้าเลยอ่ะ
นี่อย่างนี้ดิยืมที่หมอฟันอะที่เขาเวลาถ่างไว้เวลานอน
เย้ย
เคยเห็นไหมที่ถ่าง
ลูกปิงปองอ่ะฝึกมากว่าหายไปดิ โดนเก็บไปหมดแล้ว
เอาไป เอาไปเล่นโบราณเรียกชื่อเรียบร้อยไปแล้ว
เราเป็นไข่ไดโนเสาร์ไปแล้วอะ แกะเล่น
หา
อ่ะต่อ
ใครต่อ
เอ่
ใครคนแรก
ออ๋อมิกกี้
มิกกี้
ตอนซ้อมดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ตอนจริงก็คงปัญหาเรื่อง คอใช่ไหม แต่แค่ครึ่งหลังเนาะครึ่งแรกก็โอเคนะ
อืม
ครึ่ง
ครึ่งแรกดี
โน้ตสูงโน้ตสูงก็ได้หมดนะ
หลังเริ่มแรง
ได้หมดแตะพิชหมด
เออครึ่งหลังเริ่ม เริ่มแรงตก
อืม
มีเตี้ยต่ำเตี้ยบ้างนิดหน่อย
มีแฟลตบางประการ ออกคุณเจไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเหรอเนี่ย
ไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งค่ะ
อันนี้เมื่อกี้ชุดประจำชาติอีกชุดลาตรี ก็คือระวังเรื่องกำลังแค่นั้นเอง
อืม
ของมิกกี้อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคุณมิก
มิกกี้ก็ใจสู้ดีแล้วก็จริงเอ่อโน้ตตัวสูงๆที่ตอนแรกซ้อมในบ้านแล้วบางทีก็ มีปัญหาคุณบีว่าถึงแม้จะแรงตกก็ยังขึ้นได้อยู่นะ แล้วก็เป็นคำที่ออกได้เพราะด้วย
พลาดตัว
เออง่ายๆอ่ะพลาดพลาดพลาดทำไมตัวนี้
มันเป็นมันเป็นเหมือนกับ คำตรงนั้นน่ะมันเป็นจุดขายของเพลง
ตัวเอ้า
แต่มิกกี้ทำได้ค่อนข้างดี
เราไม่เห็นเป็นอะไรกันเลยตัวนี้ ใช่มิกกี้ชอบพลาดตัวที่ไม่ควรจะพลาดอ่ะ เหมือนใส่ส้น
พลาดตัวที่ไม่ไม่สำคัญอีกแล้ว
ส้นสูงเดินบันไดสิบชั้นได้ไม่เป็นไรเดินพื้นราบสะดุด
ไม่เรื่องนี้ เรื่องนี้มันต้องแก้ยังไงเรื่องพลาดตัวไม่ควรจะพลาดเนี่ย
ก็โฟกัสทั้งเพลงอะสรุป
ก็เป็นสำคัญต้องโฟกัสเยอะๆ
เออ เมื่อกี้ต้องใส่รายละเอียดเยอะขึ้นจริงๆแล้วอะในเพลงเนี่ยครับ
แสดงว่าเขาไปให้สำคัญพวกฮุกพวกอะไรพวกรายละเอียดยากๆแต่ไอตัวง่ายๆอ่ะต้องให้ความสำคัญเยอะตอนเนี้ยพวก
ต้องระวังทั้งเพลงอะ
เอ หนึ่ง เอ สอง อะไรอย่างเงี้ยธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเป็นมาหลายครั้งแล้ว
คือเวลาเราร้องเพลงอะไรทุกโน้ตเลยนะเราต้องแบบต้องกะทุกโน้ตเลยนะเมื่อกี้
ต้องกะทุกโน้ตใช่
ลองดูลองดูวินี้ลองแบบตั้งใจแบบทุกโน้ตเลยไม่ให้เพี้ยน
คือต้องสมองสงสัยต้องสั่งงานทุกโน้ตว่าปรับแค่นี้